สวัสดีครับ bastndrummer สาระแนสาระกลองสาระดนตรี แล้วก็สาระดีๆ อีกมากมายนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ได้ไปสัมภาษณ์ ศิลปินมือกลองของวง SleepingSheep นะครับผม ที่สำคัญนะครับ เขาเป็นทั้งมือกลองวง SleepingSheep นะครับ แล้วก็เป็นทั้งคุณครูสอนดนตรีด้วยนะครับ มีนามว่าครูตุ๊ ณกลองเหลืองวรูถะนะครับ จากที่ผมได้ติดตามในเพจนะครับ หรือว่า Facebook นะครับของคุณครูตุ๊กนะครับ ครูตุ๊กก็จะมีทั้งแบ่งปันในเรื่องของความรู้ วิธีคิดและคำอธิบาย แล้วก็เทคนิควิธีการสอนกลองนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคุณครูตุ๊กกันเลยนะครับ ในเรื่องของเทคนิคและวิธีการสอนกลองเด็กนะครับ ไปชมกันเลยครับ ก็อยากให้ครูตุ๊แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับ ผมก็ชื่อตุ๊นะครับ ชื่อจริงก็ณกลองเหลืองวรูถะ ก็ การศึกษานะครับผมก็จบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมแต่ว่าไม่ได้จบด้านดนตรีนะฮะ
ครับผม
ก็จะจบเป็นมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษผลงานที่ผ่านมาก็คือผมเป็นมือกลองของวง SleepingSheep
อ๋อครับครับ
แล้วก็มีอัลบั้มออกมา 3 อัลบั้ม
อืม ครับผม
มี SleepingSheep Morning แล้วก็ Dawn 3 อัลบั้ม ได้ไปช่วย พี่ๆวงสครับอัดกลองอยู่ 2เพลง
อ๋อวงสครับ ครับผม
จำชื่ออัลบั้มไม่ได้แต่ว่าเพลงจะชื่อฟ้าแล้วก็ย้อนเวลาเคยมีไปช่วยวง
อ๋อไม่เป็นไรครับผม
Ghost
วงโกสนะฮะ
เล่น backup
ประสบการณ์ในเรื่องของการสอนประมาณกี่ปีครับ
ผมเริ่มสอนมาตั้งแต่อายุ 20 ก็
อ๋อ
รวมๆแล้วก็จะมี ประสบการณ์ก็ประมาณ 20 ปี ผมสอนมาอยู่แค่ 2 โรงเรียนคือสยามกลการสุขุมวิทแล้วก็ที่
ครับ
Music Tree
รูปแบบการสอนหรือว่าเทคนิคของครูตุ๊กเวลาสอนเด็กอะครับเราทำยังไงบ้างอะครับผม
สำหรับเด็กเนี่ยผมเพิ่งมาเน้นจริงๆจังๆช่วงประมาณ2-3 ปีที่ผ่านมาก็คือ ตอนแรกๆไม่ได้กะว่าจะสอนเด็กเล็กเลย
ครับผม
จริงๆก็คือแบบอยากให้เด็กที่เริ่มเรียนเนี่ยอายุ
ครับ ครับ
7-8 ขวบขึ้นไป
ครับครับ
แต่ว่ามันก็จะมีลักษณะคล้ายๆเด็กเด็กมาขอทดลองเรียนแล้วแบบจะเริ่มเด็กลงเรื่อยๆ
อ๋อครับ
ก็ตอนนี้เด็กสุดก็คือ2 ขวบกว่า
2 ขวบกว่าแล้วครับโอ้
ใช่ ใช่ยังไม่ได้ทดลองเลย
เล็กเล็กมากเล็กมาก
ใช่เล็กมากแล้วก็ คือเขามาทดลองเรียนแล้วก็ผมมาจับ หลักอะไรบางอย่างได้สำหรับเด็กเล็กก็คือแต่ละคนที่มาเรียนเนี่ย
ครับผม ครับครับ
ผมรู้สึกว่าเขาจะมีเหมือนกับมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสมาธิแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่เขามีความหวัง เขามีความหวังว่าเฮ้ยการเรียนดนตรีนะอาจจะช่วยให้เด็กเขามีสมาธิได้ตรงนี้มันเลยเป็นแรงจูงใจว่าเฮ้ย
อ๋อครับครับ
เอานะเอานะลองสอนดูแล้วก็
ครับ
พรุ่งนี้ก็คือ การสอนเด็กเนี่ยคือเราจะวางตั้งแต่พื้นฐานตั้งแต่ศูนย์เลยผมค่อนข้างชอบที่เวลาจะสอนใครจากศูนย์แล้วค่อยให้เขาค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปจนเล่นกลองเป็นจนสามารถเล่นเพลงได้หรือว่าจะเอาไปต่อยอดอะไรได้นั่นก็คือมันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งผมด้วย
ครับ ครับ ครับผมครับครับ
อ่าฮะ ก็ลักษณะวิธีการสอนของเด็กเนี่ย
ครับ
ไม่มีกฎตายตัวเลยของผมพอเราพูดถึง3-5 ปีมันก็จะเป็นเด็กอนุบาลเสียมากกว่า
ครับครับ
ลักษณะการสอนผมไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวผมจะ ดิ้นไปตามตัวเด็กนะฮะ
ครับครับ
ดิ้นไปตามตัวเด็กอันดับแรกก่อนเลยที่เวลาเด็กมาเรียนกับผมคือ ผมจะทำยังไงก็ได้ ให้เด็กเขาคุยกับผมแล้ว
อือฮึ
รู้สึกแบบเหมือนไม่มีกำแพงอะไรกั้นก่อน
อ๋อครับ
ทำให้เด็กรัก
ทำให้
ทำให้เด็กรักจะตลกโปกฮาแต่ว่าเดี๋ยวกันนะตลกโปกฮาเนี่ยเด็กอนุบาลเขาจะรับบางอย่างยังไม่ค่อยทัน
ทำให้เด็กรัก อ๋อครับ
ป.1 จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้า
อืม
เราเป็นคนตลกเนี่ยป.1 เนี่ยเขาจะชอบเลย แต่อนุบา
อ๋อครับ
ลจะต้องเป็นอะไรที่ ผมต้องปรับตัวนิดนึงพูดอะไรให้ช้าลงมาหน่อย
อืม
พูดอะไรให้ช้าลงมาหน่อยใช้น้ำเสียงที่มันนุ่มลงมานิดนึง 3-5 ปีอนุบาลเราจะมาใส่เรื่องทฤษฎีเข้าไปในหัวเขาเขาไม่รับอยู่แล้ว
ครับผมใช่ครับ
เขาไม่รับอยู่แล้วนะฮะโดยเบื้องต้นมันก็จะมีอยู่หลายๆวิธี
อ่า
ยกตัวอย่างอย่างสัก
อ่าอ่าอ่า
2-3 วิธีก็แล้วกันวิธีแรกก็คือผมจะเริ่มจากการไม่ต้องพูดถึงโน้ตไม่ต้องพูดถึงอะไรทั้งสิ้น
ครับผม อ่าฮะ
ผมจะเนี่ยแหละฮัมกลองให้เด็กเขาฟังช่วง 3-5 ปีเขาจะชอบ เขาเรียกอะไรอ่ะกล้ามเนื้อเขาเพิ่งพัฒนาครับ
อ๋อกล้ามเนื้อเพื่อพัฒนา
มันจะมีลักษณะสมมุติเนี่ยอย่างนี้เห็นหรือเปล่าเอ่ย บางทีผมเข้ามาถึงเด็กเข้ามาลองเรียนเลยผมก็จะบอกเขาเลยว่าเฮ้ย
น่าจะเห็นอยู่
เดี๋ยวเรามาลอง ทำอะไรง่ายๆทำตามครูอะไรประมาณนี้ผมก็จะตบตัก
อ๋อ อ๋อตบตักอ๋อตบมือ
แล้วลองให้เขาจับอะไรดู เอ๊ะเราจับอะไรได้หรือเปล่าเนาะเราเล่นตามครูได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมก็จะบอก
อ๋อครับ
ซึ่งเด็กส่วนมากไอ้จังหวะง่ายๆแบบเนี้ย เขาเล่นตามได้
อืม
บางคนอาจจะมีขาดขาดเกินเกินบ้างผมไม่นับ ไม่นับ แค่เขาทำได้
อืม
ตรงนี้ปุ๊บเสร็จแล้ว ผมก็จะเริ่มที่จะ แทรกเสียงเข้าไปแทรกเสียงเข้าไปจาก
ครับ
ผมก็จะเริ่มบอกเขาว่า ตึงตึงโป๊ะ
อือฮึ
ตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะ
อ๋อ
ทีเนี้ยพอเขาได้เสียงเนี่ยละผมก็จะให้เขาทำแล้วก็ทำเสียงออกมาตามแบบผม
ครับ อือฮึ
แล้วก็ค่อยๆขยับไปที่กลอง โดยที่ถ้าเป็นเด็กเล็กเลย ผมจะไม่ยุ่งเท้าเลย เท้านี่เดือนแรกผมแทบจะไม่ให้แตะเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ
นอกจากถ้าเกิดเด็ก เด็กเขารับรู้ได้ไวแล้ว
ครับ
ผมก็อาจจะให้เขาเริ่มเหยียบกระเดื่อง แต่ว่าส่วนมากจะยังเลย
อืม
จะเป็นมืออย่างเดียวเนี่ย สมมุติไอ้ตึ้งตึ้งโต๊ะผมก็จะให้เขาเล่นทอม แล้วก็ลงมาที่ snare
อ๋อครับครับ
พร้อมกันสองมือตุ้มตุ้มโต๊ะ
อืม
ตึ้งตึ้งโต๊ะอะไรประมาณนี้
อ๋อครับครับ
ก็จะเป็นประมาณคล้ายๆอย่างนี้
อืมประมาณนี้เนาะครับผม
นี่เป็นวิธีแรก วิธีที่สองก็คือ
ครับ
เป็นวิธีที่ผม ไปได้มาจากในอินเทอร์เน็ตก็คือเคย มีคนเขาแชร์กัน ก็เป็นลักษณะรูปโน้ต กลอง
อือฮึ
ที่มันเป็นรูป hi-hat จริง ๆ เลยอะ
อ๋อรูป hi-hat
แล้วก็เป็นรูปกลองจริง ๆ เลยก็คือแต่ก่อนคิดมาหลายแบบมาก
ครับอ๋อ
ทั้งเป็น ลักษณะเนี่ยกระดานเป็นแบบนี้เป็นกระดานที่เป็น magnet แล้วผมก็หาไอ้ตัว magnet มาติดอะไรเงี้ย
อ๋อครับครับ
ใช้ไปใช้มาลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆจนมาจบอยู่ที่ผมเขียนโน้ตเองเลย เขียนเป็นรูป
อืม
hi-hat จริง ๆ เลย เขียนเป็นรูป
อ๋อครับ
bass drum จริง ๆ เลย เขียนเป็นรูป snare จริง
อื ม
ๆ เลย แล้วก็
ครับผม
เวลาเริ่มจาก เวลาให้เด็กเริ่มเนี่ย ผมเขียนขึ้นกระดานเลยเขียนเป็นรูปกลอง
ครับ
snare แล้วให้เขาตีกลองให้ถูก
อ๋อครับครับ
เขียนเป็นรูป crash ให้เขาเขียนให้เขาตีให้ถูก เขียนเป็นรูป hi-hat
อ๋อครับครับ
ให้เขาตีให้ถูก
อืม
พอเริ่มตีถูกแล้วผมก็เริ่มพัฒนาขึ้น พอถ้าเกิดผมเขียนโน้ต hi-hat กับ bass drum อยู่ในที่เดียวกันแล้วแล้วผมลากหาง
ครับ ครับ
ผมจะบอกเด็กว่าเราจะต้องเล่นพร้อมกันนะเล่นพร้อมกันได้หรือเปล่า
อืม
แล้วเด็กก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นมา ผมก็จะเริ่มค่อยๆเพิ่มความยากขึ้นมาจากที่มือพร้อมกับเท้า
อ๋อครับ
ก็จะเริ่มเป็นมือพร้อมกับมือซ้ายอะไรเงี้ย มือขวาพร้อมกับมือซ้าย
อืม
แล้วก็รวมเป็นจังหวะง่ายๆ ซึ่งอยู่ในพื้นฐานของการนับ 4
อืมนับสี่
นับ 4 ไม่ว่าจะเป็นตัวดำหรือว่าตัวเขบ็ต1ชั้น
ก็
จะเป็นเขบ็ต2ชั้นอะไร ผมให้นับ 4 หมด
อ๋อนับสี่
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อ
สมมุติเป็นจังหวะ 1 2 3 4 ก็ยังปกติ สมมุติเป็นจังหวะที่เรารู้จักกัน
ใช่
ในหมู่มือกลองว่าเป็น 8 beat ก็คือใช้พื้นฐานของ
อ๋อ
8 note ใช่ไหม
ครับครับ
1 and 2 and 3 and 4 1 and 2 and 3 and 4 ผมก็จะให้เด็กเขานับเป็น 1 2 3 4 1 2 3 4 แค่ snare มันอยู่ย้ายที่แค่นั้นเอง
อ๋อ
ซึ่งเด็กเขาจะ งับได้ง่ายกว่า
เข้าใจ อ๋อครับ
ถ้ามีตัวแอนแทรกเข้ามานี่คือบางที เคยลองแล้วครับบางคนเป็นเดือนเลย
อือฮึ โอ้โฮ
ก็ยังไม่ get ก็ยังไม่ get
ยัง ไม่ค่อยเข้าใจครูตุ๊กมีแรงจูงใจอะไรไหมครับที่แบบ <tsk> มัดใจเด็กเพื่อให้เด็กอยากเรียนกับครูตุ๊ก อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่าฮะ ผมจะทำให้เด็กรักผมอะ
อ๋อทำให้เด็กรักก่อนอันดับแรก
ทำให้เด็กรักผมก็คือไม่ว่าจะเล่นอะไรจะแกล้งเขานิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะ เด็กหลายคนนะฮะ เขาจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า อย่างเช่นแบบมีอยู่วันหนึ่งเขากลับบ้านช้ามามากๆแล้วแล้วแบบคุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้เขาพักผ่อนแล้วก็คือ
อะฮะ
จะไม่ต้องมาเรียนกลองแล้วเด็กไม่ยอม
อืม
เด็กจะมาเรียนโอ้ไม่ได้
อืม ต้องเรียน
ร้องร้องโวยวายจะมาเรียนกลองแล้วก็เขาก็มาเรียนกลองกับผม
อ๋อ
นี่นะพอผมรู้อย่างนี้แล้ว เฮ้ยผมมาถูกทางแล้ว
อืม
ผมมาถูกทางแล้วถ้าเป็นเด็กเล็ก แล้วจู่ๆมาเป็นครูไหวใจร้ายดุมาเลยเด็กไม่เอาแน่นอน
เด็กไม่เอาแน่นอนนะครับอันนี้
ครับผม ก็คือทำให้เด็กรัก
อันดับแรกเลยใช่ไหมครับแรงจูงใจเลย
นี่คือแรงจูงใจที่ จะสร้างให้กับเด็ก
อืม
แทบจะ100%เลยคือวันแรกๆที่มาเรียนเขาไม่เอาผม
อืมครับๆ
เอาในเมื่อไม่เอาแล้วก็คือเราก็ต้องทำยังไงก็ได้
อือฮึ
ผมจะมีคล้ายๆกับ พวก สติกเกอร์พวกอะไรต่างๆผมซื้อสะสมไว้ตลอดแล้วก็
สติกเกอร์นะครับ อ๋อ
คอยเช็คดูว่าในช่วงนั้นไอ้หนังเรื่องอะไรมันดังเนาะการ์ตูนเรื่องอะไรมันดังเนาะแล้วก็ไปเก็บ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 สะสมไว้แล้วก็
อืม
เอามาใช้ล่อเด็กเอา
อื
พูดง่ายๆเลยดีกว่าว่าบางทีเขาไม่ยอมทำอะไรตามผมหรอกแต่พอปุ๊บหยิบสติกเกอร์ขึ้นมา
มครับครับผม
อ่าเล่นให้ครูหน่อย
อืมครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเล่นออกมาดูดีเดี๋ยวครูติดให้หนึ่งอันหนึ่งใบให้เขาเลือกอะไรเองก็ได้แล้วแต่
อ๋อครับๆๆ
จะเป็นประมาณนั้นคือลักษณะที่ผมใช้ จูงใจเด็ก
แล้วครูตุ๊กมีสื่อและอุปกรณ์การสอนอะไรบ้างครับในการเรียนกลองอะครับ
อ่าฮะ สื่อการสอนของผมก็ จะมีอยู่ไม่กี่อย่างก็คือ
ครับผม
ก็จะเป็นรูปที่ผมวาด
อ๋อเป็นรูป
เป็นรูปที่ผมวาดแทนตัวโน้ตนั่นแหละฮะนั่นคือสื่อการสอนของผมและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญขาดไม่ได้เลยเป็นสไตล์ของผมส่วนตัวเลยคือ
อะฮะ ครับ
กีตาร์
กีตาร์นะครับผมอ๋อ
จะเป็นกีตาร์ไฟฟ้าหรือกีตาร์โปร่งอะไรก็ตาม
อือฮึ
ผมก็จะหยิบมาเล่นกับน้องเขาอะฮะ
ครับผม
คือ อย่างที่ผมบอกไปถ้าเป็นเด็กเล็กก็คือมันจะอยู่อะไรที่นับสี่
ครับครับ
ผมจะมีวิธีหลอกล่อโดยการใช้สื่อการสอนก็คือเป็นกีตาร์เนี่ยผมก็จะ เริ่มเล่นไปกับเขาเป็นตัวดำเหมือนกับที่เขาเล่นนะฮะ
อ๋อครับ
แล้วเมื่อไหร่เขาเล่นได้แล้วเขาเล่นเริ่มเป็นจังหวะแล้วช่องไฟเริ่มเท่ากันแล้วเอ้ยมันฟังเป็นเพลงแล้ว ผมจะเริ่มค่อยๆใส่รายละเอียดของกีตาร์เข้าไปโดยที่ไม่ให้เขารู้ตัว
ครับครับ
อย่างเช่นกีตาร์ไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็ตาม ผมไม่เล่นตามต้นฉบับผมจะเล่นเพื่อให้เด็กเขาเล่นได้ไปกับผมได้
อ๋อครับ
แล้วพอ อย่างที่บอกเมื่อกี้เขาเล่นตัวดำไปได้แล้ว
ครับ
เอ้ยตรงละสบายแล้วผมจะค่อยๆเริ่มแทรกเอกโน้ตไปโดยที่เขาจะไม่รู้ตัว เพื่อให้เขา การเรียนกับผมคือการซึมซับอะฮะ
อ่าฮะ
มันจะไม่ใช่ความเข้าใจผมเอาไว้ข้างหลังเลยความเข้าใจ
อ๋อเข้าใจครับ
ไปข้างหลังเลยให้เขาเล่นได้แล้ว ลองมาหลายคนแล้วครับพอเขาอยู่กับผมมานานๆนะ
ฮะฮะ
พอเขาโตขึ้นอย่างเช่นแบบ จาก อนุบาล3จนมาขึ้นมาป.1 ป.2 พอเนี่ยแถวๆป.2 ผมแทรก อะไรที่มันเป็นทฤษฎีเข้าไป เด็กสบายแล้ว
อื
พอเขาผ่านมือ
ม
อะไรประมาณเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทุกอย่างผมค่อยๆเติมเข้าไปทีละนิดหนึ่งโดยไม่ให้เขารู้ตัว
อืม อ๋อแต่ตอนช่วงแรกๆเราไม่ต้องใช้ metronome ไม่ต้องใช้อะไรนะครับ
ผม
หนังสือเราไม่ต้องเราคิดในรูปแบบของการเรียนเอง
นั่นแหละผมเป็นครูที่
ใช่ไหมครับ
หลายๆคนก็โจมตีนะ
ครับครับ
พี่สาวผมเป็น พี่สาวผมเป็นครูสอนดนตรีเหมือนกันสอนร้องเพลง
อ๋อครับครับครับ
โอ้เขาว่าผมแทบแย่เลยคือแบบเฮ้ยสอนเด็กยังไงไม่ใช้ metronome
อ๋อ
ก็บางคนเขายังไม่พร้อม
ใช่ๆ
เด็กบางคนก็ยังไม่พร้อมจริงก็
เราก็ต้องเข้าใจนะครับ
ตัวผมนี่แหละคือ metronome ของเด็ก
อ๋อก็คืออ๋อเราเล่นกีตาร์ไปด้วยคลอไปด้วยใช่ไหมอ๋อแอดคอม
เวลาเรา accom ไม่ใช่ accom ให้เขาก็คือแบบฟึบเสร็จไม่ได้นะตรงนี้เว้นเยอะไปนะ
อ๋อครับ
จังหวะมันไม่ได้นะคุณเล่นกีตาร์แล้วลำบากมากเลยผมก็จะบอกเด็กเขา
อ๋อ
นั่นแหละฮะประมาณนี้
โอเคครับวิธีการวัดผลของเด็กๆน้องๆยังไงครับ
เอาที่มันจับต้องได้ก่อนจับต้องได้ก่อนเป็นการสอบจริงๆจังๆเลย
ครับผมจับต้องได้ อะฮะ
ก็ มันจะมี ทางโรงเรียนได้ดีลกับ Trinity ไว้
อ๋อ Trinity นะครับ
ใช่มันก็จะเป็น Trinity รู้สึกจะเป็น Pop ใช่ไหม
น่าจะใช่ครับเป็น
Pop หรือว่า Rock อะไรประมาณนี้เขาก็จะการสอบก็จะใช้
พ็อป
เพลงเนี่ยแหละเพลง popular ทั่วไป เอามาสอบก็คือเราก็เล่นตามในแผ่นซีดี
ครับผม
แล้วอาจจะมีพวก improvise ไม่เยอะไม่เยอะแล้วก็มีการ playback ก็คือได้ยินอะไรเขาเล่นอะไรมาในแผ่นก็เล่นตามเขา
อืม
อะไรประมาณนี้นี่ก็คือผมก็มีเตรียมเด็กสอบอยู่ด้วยเหมือนกันเพื่อที่ เด็กบางคนก็อาจจะอยากจะวัดผลตัวเอง
ครับครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปกครองย่อมอยากจะวัดผลว่าเฮ้ย
อ๋อผู้ปกครอง
ลูกเขาเรียนไปถึงไหนแล้วอะไรยังไง
อ๋อครับ
ก็มีเตรียมบ้าง แล้วก็ยังมีการวัดผลในส่วนของเฮ้ยเด็กเขา เรียนมาขนาดนี้แล้วเขาไปถึงไหนแล้วก็คือ วัดกันที่เล่นเพลงเนี่ยแหละฮะ
อ่าฮะ
ผมก็จะให้เขาเล่นเพลงเล่นเพลงพอเล่นได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะเกิดการท้าทายตัวเองแล้ว
ครับครับ
ซึ่งการท้าทายนั้นผมก็มีส่วนด้วยเหมือนกันคือผมก็จะแบบเฮ้ยอยากลองเล่นยากกว่านี้ไหม
อืม
ในเรื่องที่เขาเพิ่งเรียนไปอะไรเงี้ยในเรื่องที่เขารู้แล้วผมก็จะค่อยๆท้าทายเขาไปเรื่อยๆจนบางคนโอ้โหเล่นไปเล่นมาผ่านไปเป็น20-30เพลงโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยวันหนึ่งมานั่งไล่โอ้โหนี่ผมเล่นไปขนาดนี้แล้วเหรอ
ครับครับ อืม
แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทางโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนที่ผมสอนอยู่ก็คือเขาจะมีพวกงานโชว์งานคอนเสิร์ตที่เป็นประจำปีของโรงเรียนอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ก็
ครับผม
เด็กคนไหนที่ทำได้ดีๆผมก็จะส่ง เขาเข้าไปเพื่อที่จะไปลองเล่นดูด้วยแต่สำหรับเด็กเล็กนะฮะมันจะมีอยู่งานหนึ่ง
อืม
ซึ่ง เด็กเล็กเขายังไม่เหมาะกับการเล่นเพลงอะไรจริงๆเลยผมก็คิดโชว์เป็นลักษณะ เป็นลักษณะ drum battle ระหว่าง
นอดัมแบทเทิล
ครูกับตัวนักเรียนผมก็จะเล่น4บาร์แล้วให้เด็กเขาสวมมา4บาร์ซึ่งไอตัวเนี้ยผ่านการซ้อมมาแบบ หนักหน่วงแล้วอะไรประมาณนี้แล้วเขาขึ้นไปโชว์บนเวทีก็ดู
อืม
happy ดี
อ๋อเวลาเราสอนเนี่ยครับมันจะมีอุปสรรคของนักเรียนกับ ผู้ปกครองยังไงบ้างครับเอาสมมติเอานักเรียนก่อนนะครับผม
อืม ถ้าพูดถึงนักเรียนก่อน ด้วยประสบการณ์ที่บอกว่าที่สอนมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีอุปสรรคอยู่แล้วแต่ว่าผมก็คิดทางแก้ไว้แล้วไงที่บอกผมทำให้เด็กรัก
อ๋อ อ๋อครับ
เนี่ย
เป็นข้อ
ปัญหาลดลงไปเลยทันทีถ้าเด็กเขารักผมแล้วปัญหาลดลงไปทันทีก็มันจะมีบ้างลักษณะเด็กเล็กก็คือถ้าเขานอนหลับมาในรถ
อืม ครับ
ถ้าเขาไม่ค่อยสบายเขาก็จะไม่ค่อยเอาใครเลย
อ๋อแล้วเวลา
นี่ก็คือเป็นปัญหานิดๆหน่อยๆ
ครูตุ๊กให้การบ้านไปซ้อมไหม อะไรประมาณนี้ครับ
เด็กเล็กผมไม่คาดหวังเลยว่าเด็กจะทำการบ้าน
อ๋อครับ
เด็กจะทำการบ้านก็คือผมจะ อย่างที่บอกผมสอนเขาโดยการ ใช้การ ซึมซับอะฮะค
อ๋อ่ครับครับ
อยๆค่อยๆทีละนิดหนึ่ง
ค่อยๆไปดีกว่าฮะ
เด็กหลายคนเหมือนกันนะที่แบบผมสอนมาสักพักหนึ่งอาจจะบางคนอาจจะถึงปีอะไรประมาณเนี้ยแล้วจู่ๆจากที่เขา
อ๋อ
เล่นแค่ตัวดำ หนึ่งห้องยังเล่นไม่ตรงเลยอะผมซึมซับไปเรื่อยๆจนเฮ้ยเล่นเป็นเพลงได้
อื
อะไรประมาณนี้ก็มีหลายคนแล้ว
มครับ ครับอ๋อครับแล้วอุปสรรคของผู้ปกครองมีไหมครับผม
ผู้ปกครองก็อย่างที่บอกแล้วผมคิดทางแก้ไว้แล้วก็
อือฮึ
มีอาจารย์ผมด้วยแหละเขาก็แนะนำด้วยว่าลักษณะการสอนเด็กเล็กอะ
ครับผม
จะให้แบบใน1เดือน2เดือน3เดือนเขาจะต้องเล่นเพลงได้ บางทีมันเป็นไปไม่ได้สำหรับเด็กบางคน
อืมเพราะผู้ปกครองเนี่ยชอบคาดหวัง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ซึ่งจุดนี้ผมแก้โดยการ คุยกับผู้ปกครองทุกครั้งเลยที่ผมสอนเด็กเสร็จแล้วว่าวันนี้เด็ก เรียนถึงไหนแล้วนะ
อ๋อ
เขาพัฒนาการเขาเป็นยังไงแล้วแล้วก็ ตั้งแต่ที่ผมทำอย่างนี้มาคือปัญหาก็จะหมดไป
อ๋อต้องคุยทุกหลัง
ทุกครั้งทุกครั้ง
ทุกชั่วโมงใช่ไหมครับ
อย่างน้อย
หลังเลิกเรียน
ถ้าเกิดครั้งนี้ปุ๊บบางทีมันมีนักเรียนมาต่อๆกัน
ครับ
อาจจะไม่ได้คุยบ้างก็ต้องหาโอกาสคุยให้ได้
การสัมภาษณ์ครูตุ๊กก็คงจะเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ กับวิธีการสอนกลองเด็กเล็กนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณครูตุ๊กนักกลองเหลืองวรูถักนะครับ วง Sleeping Sheep แล้วก็โรงเรียนสอนดนตรี Music Tree นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในครั้งนี้ ยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Bastndrummer ด้วยนะครับ พบกับ Bastndrummer ได้ใหม่นะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ